สวัสดีครับ มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผม ทริปวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับ วันนี้เป็นอุปกรณ์งานซาวนะครับ อุปกรณ์งานซาวนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นอะไหล่นะครับของลำโพงบลูทูธนะครับ ก็สินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็ตัวนี้นะครับมี 2 ขนาดนะครับ มี 2 ขนาดนะครับ คู่ 2 คู่ฝั่งซ้ายนี่คือจะเหมือนกันนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น 1.5 นิ้วนะครับ 1.5 นิ้วนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น 2 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น 2 นิ้วนะครับ แม่เหล็ก big size นะครับ แม่เหล็กไม่ใช่แม่เหล็กเล็กนะครับ ตัวนี้แม่เหล็ก big size เลยนะครับ ตัวนี้ก็แม่เหล็ก big size เหมือนกันนะครับ แม่เหล็กกับปากเกือบเท่ากันเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับหน้ากว้าง 1.5 นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ 1.5 นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของแม่เหล็กนะครับ อยู่ที่ 1.3 นิ้วนะครับ 1.3 นิ้วนะครับ แล้วก็ความหนาของแม่เหล็กตัวนี้อยู่ที่ 8 มิลนะครับ นี่นะครับ แม่เหล็กกับปากใกล้เคียงกันเลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 2 นิ้วนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 2 นิ้วนะครับ แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางของแม่เหล็กอยู่ที่ 1.5 นิ้วนะครับ 1.5 นิ้วนะครับ ความหนาของแม่เหล็กนะครับอยู่ที่ 10 มิลนะครับ ความหนาแม่เหล็กอยู่ที่ 10 มิลนะครับ ก็ตัว 1.5 นิ้วนี่ครับนะครับ ตัวนี้ ราคาคู่ละ 79 บาทนะครับ ราคาคู่ละ 79 บาทนะครับ คู่ก็คือไปแบบนี้เลยนะครับ คู่ละ 79 ค่าจัดส่ง 50 บาทนะครับผม ส่วนตัวใหญ่นะครับ ส่วนตัวใหญ่คู่ละ 89 นะครับ ค่าจัดส่ง 50 บาทนะครับ ราคาต่อคู่นะครับ 2 ดอกแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ 89 บาทนะครับ ตัวเล็กนี้ก็ 79 นะครับ นี่นะครับ ค่าจัดส่ง 50 บาทนะครับ ผมสนใจก็ ทักแชทสอบถามกันมาได้นะครับ ผมที่ Line ID นะครับ 43122921 นะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ 0942619455 นะครับผมตัวนี้ก็ สนใจก็ทักแชทสอบถามรายละเอียดก่อนสั่งซื้อได้เลยนะครับผม ย้ำนะครับผมที่ Line ID นะครับ 43122921 นะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ 0942619455 นะครับผมก็ สนใจก็ทักแชทสอบถามรายละเอียดก่อนสั่งซื้อได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมทริปนี้นะครับผมทริปรีวิวนะครับ อุปกรณ์งานซาวนะครับผมอะไหล่ลำโพงดอกลำโพงบลูทูธนะครับก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ